ตอนนี้เรามาตรวจสอบความคืบหน้าของตัว บ้านนะครับ ตอนนี้ช่างก็เริ่มทยอยปูพื้นกระเบื้องนะฮะ แล้วนะครับ ตอนนี้ช่างฝีมือของเราก็กำลังวัดมุมต่างๆเพื่อเข้ามุมเข้าแบบตัวกระเบื้องให้สวยงามนะครับ ตัวผนังก็เรียบร้อยแล้วนะครับสีภายในบ้านนะครับก็เริ่มทาแล้วสักรอบสองรอบแล้วนะครับ แต่คงต้องทาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ก็ถือว่าเริ่มเห็นความงามเกิดขึ้นแล้วเพราะช่วงนี้เป็นช่วง ตกแต่งนะครับแต่พอเราเห็นหลอดไฟโคมไฟเข้ามาติด ภายในเพดานเนี่ยนะครับก็คงจะเห็นความสวยงามน่าดูเลยนะฮะ นี่ นะครับ นี่เลยนะครับภายในห้องนอนหนึ่งนะครับเนี่ย หรือห้องทำงานนะครับก็ฝ้าเพดานก็ทาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสีผนังก็ทาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องทาซ้ำๆอีกหลายรอบแหละให้คุณภาพ เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณห้องน้ำสักนิดนึงนะครับว่าช่างทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ภายในห้องน้ำนะครับก็มีการก่อตัวเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างมือนะครับ มีชั้นวางของปลั๊กไฟต่างๆนะฮะ โอ้โหครับก็ดีครับถือว่าสวยงามมากเลยนะฮะตัวกระเบื้องติดผนังก็ ลวดลายหรูหราเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะฮะถือว่าใช้ได้เลย นี่เลยนะครับ นี่ มีติดแผ่นโมเสสสีทองเหลืองนะฮะ สวยงามเลยนะครับ ไปดูภายในห้องครัวไทยนะครับตอนนี้ช่างก็กำลังติดกระเบื้องผนังนะในห้องครัวไทย นะครับ ส่วนตัวบันไดต่างๆนะครับ ก็เริ่มมีการลงสีลง ลวดลายไปบ้างแล้วนะครับ บริเวณด้านนอกสักเล็กน้อยนะครับ ก็มีการวางกรอบเพื่อเทฟุตบาทภายในบ้านรอบบ้านนะครับเทฟุตบาทรอบบ้านนะฮะ มีประตูด้านนอกก็จะเป็น มีติดบัวนะฮะสวยงามนะครับ ก็มีการก่ออิฐบล็อกขึ้นมาเพื่อเป็นแนวฟุตบาท นะฮะ เดินไปดูบริเวณด้านหน้าอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเทคอนกรีตนะครับโดยรอบ ด้านหน้าเนี่ยให้เต็มแผ่นด้านหน้าเลยนะครับเพื่อให้สะดวกในการใช้งานด้วยนะครับปรับระดับพื้นที่ด้านหน้าด้วย แต่พอเราใส่ตัวกระเบื้องบันไดลงไปก็ จะเริ่มเห็นลักษณะของความโดดเด่นของตัวบ้านนี้ขึ้น อย่างแน่นอนนะฮะ เดินไปดูด้านข้างนี้อีกสักนิดนึงครับ ก็เริ่มลงทรายแล้วนะครับ ปรับระดับพื้นดินเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอีกสักนิดนึง โอ้โห หลุมฝ้าต่างๆเรียบร้อยสวยงามครับ น้องซูชิเป็นยังไงวันนี้ สวยไหมครับ ตกใจเสียงอยู่แล้วครับโอเคหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ